สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับแม่อ้อนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันเลยนะ เพื่อเป็นการไม่ยืดเยื้อนะเพื่อนๆ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะที่เราเรียนกันไปเรื่อง obestämd form นะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่เราจะเจาะจงคำนามนะคะ แต่บางคนก็ยังจะงงอยู่ว่าอะไรจะงงงนะเพื่อนๆ <laughs> นะวันนี้นะครอบหน้าจอกันก่อนละกันเนาะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปต่อกันนะ นี่นะคะ อันนี้เป็นโครงสร้างทั่วไปนะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราเรียน วันนี้เราจะเรียนพิเศษเรื่องนี้กันด้วยเลยนะ general form นะคะ ครอบหน้าจอกันแล้วนะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเมาส์มอยกันนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่บ้านเราเขาก็ไม่ทำกันนะเพื่อนๆ เกาหัวกันหงึดๆนะ ทั้ง utländska นะเพื่อนๆกันในห้องทำไม่ถูกกัน เพราะว่าบางทีเราไม่ลึกซึ้งกับเพื่อนๆ เราก็เลยจะงงกับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวขอวาง เออ นี่มันเป็นแสงหน่อยก็ช่างมันเถอะเนาะ นะ เพราะว่าเราครอบหน้าจอเก็บไปแล้วเนาะ ก่อนอื่นเรามาเกริ่นกันก่อนนะ เกริ่นกันนะว่าเรามาเรียนอะไรกันเยอะแยะมากมายเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาเราจะเขียนประโยคหรือว่าเราจะเรียนอะไรที่มันลึกลงไปนะ เราจำเป็นจะต้องแยกคำนามหรือว่าที่เรียกเป็นภาษาสเวนว่า substantiv นะ ให้ออกเป็นหมวดหมู่เราจะได้เขียนประโยคได้ถูกต้องอ่ะเพื่อนๆ เอาก่อนอื่นเราต้องรู้ว่ามันแบ่งได้เป็นอะไรมั่งนะ มีครูเขาบอกว่ามันแบ่งออกมาได้เป็นสี่กลุ่มใหญ่แล้วก็มีติ่งมันอีกติ่งหนึ่งคือติ่งที่ห้า general form นะ อ่ะเรามาดูกันก่อนนะ เขาแบ่งได้มาเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะ กลุ่มที่เป็น obestämd form กับ bestämd form ก็คือไม่เจาะจงและก็เจาะจง เสร็จแล้วมันก็จะแยกออกมาเป็นเอกพจน์พหูพจน์ แล้วก็เอกพจน์พหูพจน์อีก รวมหมดเป็นสี่แล้วนะสี่กลุ่มใหญ่นี้ต้องได้นะ เสร็จแล้วติ่งย่อยมันเพื่อนๆ general form ก็คือเหมือนกันเป็นการพูดทั่วๆไปนะ obestämd มันแล้วก็เป็น singular ด้วยแล้วก็เป็น utan artikel ด้วยก็คือเป็นการพูดง่ายๆห้วนๆสั้นๆนะว่างั้น แต่ไม่รู้มันจะแยกทำไม เพราะว่าเขาก็กลัวเรางงเพราะบางทีเขาก็มีการที่พูดในรูปแบบนี้ด้วยเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเราก็จะอธิบายง่ายๆก่อนนะ เผื่อเพื่อนๆที่ตามไม่ทันก็ให้เขาตามทัน เรามาดูการยกตัวอย่างคร่าวๆด้วยก่อนละกันจะได้ง่ายๆเนาะอ้อนยกตัวอย่างคำที่เป็น N ก่อนละกัน กลุ่มคำ N จะมีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของคำนามทั้งหมด เรายกตัวอย่างง่ายๆคือ en bil ก่อนละกันนะรถยนต์ รถยนต์ถ้าไม่ bestäm มันนะนะถ้าเป็นเอกพจน์ก็คือ en bil ถ้ามีหลายคัน två bilar เห็นไหม ผันมันด้วย ต่อไปถ้าเราจะ bestäm มันลงไปว่ารถคันนั้นเราก็ต้องเขียนว่า bilen แล้วก็ถ้ารถมีหลายคันด้วย bestäm มันด้วยก็ต้องเป็น bilarna ไปดูกฎการแปรผันคำนาม substantiv นะคลิปของอ้อนก็มีนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยแล้วกันเด้อนะ ต่อไปถ้าเป็น H ล่ะ H มีกลุ่มของมันมีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่านั้นด้วยเพราะมีนิดเดียวเอง กลุ่มของมันนะคะเช่นยกตัวอย่าง ett träd ค่ะต้นไม้ หนึ่งต้น ถ้ามีหลายต้นหรือว่ามีสองต้นก็ två träd พอดีกลุ่มนี้นะคะบางคำส่วนใหญ่จะเขียนเหมือนกัน เอกพจน์และพหูพจน์แต่บางคำจะเขียนไม่เหมือนเราไปดูกฎมันอีกทีนะเดี๋ยวอ้อนจะทำอีกคลิปหนึ่งพิเศษเลยละกัน ถ้าว่างก็น่าจะทำให้นะ ต่อไป ถ้าเราจะ bestäm มันก็ต้องเปลี่ยนเป็น trädet คล้ายๆกับเอา ett มาเติมข้างหลัง es เออ et เนี่ยนะ แต่ว่าบางคำก็ไม่ได้เติม et บางคำก็เติม t เฉยๆแล้วค่อยไปเรียนกันนะ ต่อไปถ้าเป็นพหูพจน์ด้วย bestäm ด้วยก็จะเป็น träden กฎมันมีค่ะเพื่อนๆพวกนี้มันมีกฎอยู่เดี๋ยวเข้าไปเรียน อีกคลิปนึงแล้วกันเพราะมันไปรู้เคล็ดลับมาอีกนะเดี๋ยวจะทำคลิปเพิ่มให้ ต่อไปนะคะเราได้สี่กลุ่มแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นสี่กลุ่มนี้แหละแต่กลุ่มที่ห้ามันแสลนได้มา แล้วถ้าเกิดว่าเราจะกลัวไม่งงเราก็มาเป็นกลุ่มที่ห้าก็แล้วกัน นะ มันชื่อว่า general form หรือเป็นกลุ่มที่มันเรียกว่ากลุ่ม obestämd singular utan article นี่นะเพื่อนๆอันนี้เป็นตัวอย่างนะเดี๋ยวอ้อนจะวกมา ทีหลัง ความแตกต่างของการใช้แต่ละอันมันคืออะไรนะ เรามาดูก่อนว่ามันเป็นอะไรกลุ่มเนี้ยกลุ่มมันเป็นอะไรบางคนก็ยังงงอยู่นะ ใช้เมื่อนะเมื่อคนทำอะไรแบบไม่เจาะจงไม่พิเศษพูดลอยๆเฉยๆอยากจะพูดก็พูดว่างั้นน่ะพูดให้สั้นๆห้วนๆในการทำตัวอย่างข้อสอบก็เหมือนกันบางทีแอบงงกับเรื่องนี้นะ กับการที่ เรา obestäm ธรรมดางงมากเลยแต่ก็ ต้องไปค้นคว้าหาความจริงกันอีกรอบนะเพื่อนๆแต่วันนี้ก็จะมาสอนตามหลักเทคนิคที่เขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะนะคนสวีเดนเขาสอนกันมาอย่างนั้นเราก็ต้องเรียนไปอย่างนั้นแต่เราโคตรงงเลย อันนะตัวอย่างเขามีว่าเช่นการทำกิจกรรม สั้นๆห้วนๆ ง่ายๆ เรียบๆ มึงจะเรียบเป็นไหนแหว <laughs> นะเพื่อนๆ แล้วก็ไม่รู้จะแยกออกมาอีกทำไม งงๆนะอ่ะ เช่น เราเช่นนะเอาเช่นก่อนนะ Baka bröd Åka buss Spela fotboll Söka jobb Köpa อะไรก็ว่าไป Vara นี่เช่นการเป็น พูดถึงเชื้อชาติศาสนาหรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาชีพนะเพื่อนๆนะ พวกคำเหล่านี้คำนามที่ต่อท้ายไม่จำเป็นจะต้องมี article ไม่ต้องมี n หรือ s ก็ได้จะพูดเฉยๆก็ได้ แล้วมันจะแยกให้เราทำไมเรางงๆนะเพื่อน ก็ไม่ต้องไปงงก็จำเอาตามเขาประมาณนั้น นะ แล้วก็ยังมีอีกนะไอ้พวกนี้เดี๋ยวอ้อนจะอ่านให้ฟังแล้วก็เขาบอกว่ามันจะเป็น betoning på substantiv ก็คือให้เน้น ไอ้ตัว substantiv ที่อยู่ข้างหลังเวลาเราจะพูด เช่น äta lunch läsa böcker handla kläder skriva brev spela kort laga mat fylla år ha barn dricka kaffe springa maraton เห็นไหมเราจะเน้นเวลาเราจะเน้นเสียงเราเน้นเสียงของ substantiv เราไม่เน้นตัว verb นะคะ ต่อไปมีตัวอย่างเป็นประโยคยาวมาให้ฟังแล้วดูนะมันแปลว่าอะไร Jag ska köpa bil ก็พูดลอยๆว่าจะซื้อรถเฉยๆก็ไม่ได้เน้นว่าเป็นรถคันไหนหรืออะไรยังไง แต่ถ้าพูดว่า Jag ska köpa en bil เอาเจาะจงว่าจะซื้อรถอะหนึ่งคัน นะเจาะจงมันขึ้นไปอีกหน่อยว่าหนึ่งคัน en bil แล้วถ้าพูดอีกว่า Jag ska köpa den här bilen ก็คือชี้ไปเลยว่า ฉันจะซื้อรถคันนี้แหละคันนี้เลยไม่ใช่คันอื่นคันเนี้ย เห็นไหมมันมีการแตกต่างกัน ก็ไปศึกษาดูกันต่อไปนะคะเพื่อน แล้วก็มีการใช้ตัวอย่างคือ ที่ว่าเป็นเรื่องอาชีพเลยนะเช่นคำว่า Han är präst นะ หรือว่า Martin är lärare เป็นการแสดงถึงอาชีพไม่ต้องมี n หรือ n หรือ s หรืออะไรข้างหน้ามัน no article นะ หรือว่า Han är svensk เขาผู้ชายคนนั้นเป็นเชื้อชาติสเวนนะ Hon är katolik ผู้หญิงคนนั้นมีเอ่อเป็นศาสนาคาทอลิก เหล่านี้ไม่จำเป็นต้องมี article ก็ได้แต่ว่าถ้าเราจะใส่ article มันเช่น ถ้าเราบอกว่า Martin är lärare ถ้าเราจะเน้นไปอีกหน่อยมันก็จะต้องเป็น Martin är en duktig lärare คือครูคนนี้เป็นครูที่เก่งมากด้วยจะเพิ่ม adjective มันเข้ามาก็เลยต้องมีคำว่า en พ่วงเข้ามาด้วย นะถึงจะถูกประโยค อะไรประมาณนี้เพื่อนๆมันเป็นการเน้น เพราะฉะนั้น ไปเรียนลึกกันอีกทีทำข้อสอบกันเยอะๆจะได้เข้าใจกันนะคะเพื่อนๆ ต่อไปมีอีกตัวอย่างหนึ่งขอบคุณคุณครูปีเตอร์นะคะ ชื่อเขาชื่อปีเตอร์ เอส เอฟ อี นะ ที่สอนใน YouTube เหมือนกันอ้อนก็ไปได้ความรู้จากเขามาเยอะเลยนะ Tack så mycket เด้อ <laughs> Tack så mycket ปีเตอร์ <laughs> นะ เอาตัวอย่างมาเหมือนเขาเป๊ะเลย เพราะว่าชอบตัวอย่างเขาแล้วก็เออมันแบบน่าสนใจดีนะ แล้วก็เข้าใจง่าย โอเค V four C นะ เขาบอกว่าข้อโตข้อแตกต่างนะ ว่าทำไมมันจะต้องมี general นี่นะ general นะ คือถ้าเกิดว่าเรา obestämt เฉยๆ มันจะแปลว่าไม่มีใครรู้ พูดลอยๆ ฉันอาจจะรู้คนเดียวก็ได้ แต่คนอื่นไม่รู้ไง ฉันรู้คนเดียวคนอื่นไม่รู้ เพราะฉันพูดไง เออ ใช้เกริ่นเป็นประโยคเริ่มต้นในการพูดถึงประโยคอะไรก็ตาม จะใช้ en นะ เช่น jag äter en glass ก็คือฉันรู้ว่าไอติมมันเป็นไอติมอันเนี้ย แต่ว่าคนอื่นไม่รู้ไง ฉันพูดออกมา ฉันจะกินไอติมหนึ่งอัน พูดเกริ่นออกมาเฉยๆ ต่อไปคนพูดก็จะ bestämt มันลงไป เพราะว่ารู้ละว่าไอติมนั้นมันเป็นยังไง แล้วก็จะเจาะจงมันว่าเป็นไอติมอันนั้นเท่านั้น คนพูดก็เลยอาจจะพูดมา den här glassen จุดๆๆอะไรก็ว่าไป คือหมายถึงว่า bestämt มันลงไป ก็เลยจะต้องเป็น glassen นะ การใช้ในรูป bestämd form เข้ามา ต่อไป general นี่มันหมายถึงแบบ อาจจะเป็นอันไหนก็ได้ ไม่สำคัญพูดโคตรลอยเลย อ่ะ ลอยมายิ่งกว่า obestämt อีก Jag äter glass เฉยๆ ซึ่งเขาอาจจะหมายถึงอยากจะกินไอติม ไอติมมันไหนก็ไม่รู้ นึกไม่ออกเตื้อง อะไรอย่างเงี้ยนะ แบบลอยมาก การพูดทั่วไปประโยคพูดโคตรพูดทั่วไป นะ แต่ว่าถ้าส่วนใหญ่ที่อ้อนสังเกต obestämt กับ general นี่ค่อนข้างจะแอบงงว่าถ้าการทำข้อสอบก็คือแยกแยะลำบากมาก แต่ว่าส่วนใหญ่ที่อ้อนทำข้อสอบมาก็คือถ้าใช้ obestämd form เนี่ย มันจะเป็นการเริ่มต้นประโยค พูดขึ้นมาว่าเราจะอันนั้นอันนู้นนี่ ต่อไปก็ค่อย bestämt มัน ส่วน general นี่ก็จะเป็นประโยคที่เราใช้ธรรมดาทั่วไป ซึ่งมีพวก verb พวกนี้ก็จำจำไว้ก็ดี หมายถึงการพูดลอยๆ ธรรมดาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ ซึ่งก็นะ ปวดหัวขนาด มาหุ้งมันจะเฮียนอย่างมาล่ำมาเรือนะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่า งงอยู่ก็นะ อย่าดูแต่คลิปอ้อนคนเดียว ถ้างงก็ไปดูคลิปคนอื่นด้วยอีกก็ได้ เผื่อจะได้เข้าใจได้มากขึ้นนะ เพราะตัวอ้อนก็มึนตึบอยู่ <laughs> เข้าใจเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานะเพื่อนๆ ต้องดูต้องศึกษาต้องพยายามด้วยตัวเองด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าใคร อยากมีทางลัดอะเพื่อนๆบางทีเขาก็จ่ายเงินเรียนกับคุณครูที่เก่งๆไปนะเช่นครูมะกรูด นะ ที่เห็นเขาโฆษณาบ่อยๆครูบีบีอะไรพวกนี้นะเพื่อนๆ ก็ต้องยอมจ่ายเงินให้เขาเพราะถ้าเราไม่เข้าใจเราถามเขาได้โดยโดยตรงเพราะครูเขาเก่งอะ แต่ว่าอ้อนก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เพื่อนๆที่อยากเรียนฟรีนะเพื่อนๆมาสนใจติดตามกันนะ พยายามทำคลิปใหม่ให้ได้เรื่อยๆแล้วกันแต่อาจจะไม่มีเวลาตอบคำถามหรือตอบคำถาม เพื่อนๆไม่เป๊ะนั่นนู่นนี่ว่าไปก็ไม่ต้องถามอ้อนหรอกดูคลิปอ้อนไปแล้วกัน <laughs> นะแล้วค่อยว่ากันใหม่นะเพื่อนๆ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะเพื่อนๆเราจะเก่งไปด้วยกันเพื่อนๆขอสัญญาว่าเราต้องเก่งขึ้นเก่งขึ้นนะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้ามีตัวอย่างมาให้อีกกันแล้วกันนะ เจอกันหน้าคลิปใหม่บ๊ายบายเฮโด